ครับพี่น้องมื้อนี้บังเอิญนะครับ พี่นันนันทพงศ์เข้ามาเยี่ยมนะครับ
สวัสดีครับ
พอพญาพงศ์สองนะครับสิพี่น้องสิบอกให้ฟังว่า นันทพงศ์คือใครนะฮะนันทพงศ์คือพระเอกเก้าสาวหน่อยเพชรบันแพงก่อนที่จะมาเป็นคน
นี
นี้
่
นี่ครับคือการเชื่อมต่อนะฮะทุกคน
มาปีนั้นพอดี
ถ้าแม่นถ้าแม่นหนังเรื่องนั้นเขาเอิ้นว่าคุณยายวรนาถเด้
จุดเชื่อมต่อ เอาคือวางสั่นสืบทอดทายาทเด้
เอาสืบทอดทายาท
แมนเนี่ยก่อนสิมาเป็นพระเอกวัดนี่
มามาปีนั้นอ้ายออกพอดี
มาเป็นอะมาจอบ ออกพอดีก็เลยพระเอกวัดก็เลยเป็นพระเอกต่อเลย
อ้ายออกพอดี
จากจากไก่ทองมาเป็นผาแดง
ใช่ เออ นั่นแหละ
จากไก่ทองมาเป็นผาแดง
ใช่เป็นรอยต่อนะฮะทุกคนนี่นะครับ
ครับ ไปต่อ
บางคนยังไม่รู้จากที่ไปที่มานะนี่คือรอยต่อนะครับ
ตอนนี้เป็นซุปตาแล้วครับ ซุปตา
โอ้ยสาธุ
ซูบามี่ครับ
ซุปตาซุปเปอร์
ตะกี้เรามาจอบเนี่ยเรามา
ซุปเปอร์เขียว
เรามาจอบเบิงเซิงเนี่ยเราอันมาเต้นมาเป็นแดนเซอร์แล้วก้อนนั่น
อ่า อ๋อเมื่อก่อนนี่
แมนข่อยเอาชุดเพชรให้ใส่ชุดแรกแล้วอยู่วงสีเขียว
ที่แรกมามาเป็น มาเป็นแดนเซอร์เนาะ
แมน
มาเป็นแดนเซอร์แล้วบัดนี้
แมน
เราเราได้ร้องเพลงนี่เราที่แรกเต้ยเห็นปะ
แมนครับ
แอบรักน้องนวลขึ้นเพลงแรกมือนั่นแหละทุกคนถึงกับแบบวิ่งขึ้นไปดูอ่ะ
อืม
บนเวทีแต่ก่อนยังไม่มีโซเชียลยังไม่มีใครได้ถ่ายให้ดู
ครับ เสียงไหลบอกให้จังไหนเขาเรียกกันไปเบิ่ง
เสียงพุง เสียงเสียงแบบเลิศ
นึกว่ามันเสียงไหล
โต๊ะข้าน
ตก
โต๊ะข้าน
ไม่เงี้ยไม่เงี้ยภาพจนห้องป๊าดเสียงผู้ใดไม่จนอยู่ข้างหลังไม่เงี้ยสุภาพห้อง
อืม ครับ ว่าเป็นอาจารย์สมจิตมาเองหมดแล้วว่า
แมน
ยุตลาดเรือบิน
ตลาดเรือบินสองวันวันนั้นเราอยู่สองวันเนาะ
ไปงานแรก
เรือบินใช้ไอ้บางพีเหรอ
เราเล่นสองวัน เรือบินบางพี
ครับไปกรุงเทพ
อ๋อตลาดบางพีบางพีบางพี
แมน จำได้อยู่เพิ่นมากลางเต็นท์นั่นเป็นแดนเซอร์ทีมอยู่กับเมจุก
บ่มีหยังจากอย่าง
มาจาก
ได้ชุดได้หัวม่อน
ครับ
อ่าเมื่อนั้นคุณแม่
เพิ่น
นี่ล่ะผู้ผู้ตุ่มว่าพี่เอาน้องกับผู้นี้ล่ะพี่น้อง
เดือนเดือนเพ็ญปิดวงแล้วเนาะ นั่นล่ะ
อั่งเปาเนี่ยล่ะนี่กับผู้นี้
บ่แม่นตะกี้เขากับหูจักกันเป็นหมู่กันมาก่อนเนี่ยบัดนี้เพิ่นเลยมาอยู่นี่ก็เลย
ครับ
ก็สวนล้างกันแหละตอนแรกก็สวนมาอยู่นี่ล่ะก็เลยเอาสุดเพชรให้ยืมสี
อืม
ปลอมตัวได้อ้ายตอนนั้นปลอมตัวเด้
เขียว เออยังไม่รู้
ปลอมโตว
เพราะว่า
ว่าพระเอกวัดคือใคร
ตอนนั้นน่ะเป็น อ่าพระเอกเดือนเพ็ญอำนวยพร
เป็นพระเอกในนามพระเอกเลย
อ๋ออยู่ตะกี้อยู่น้ำ ตะกี้อยู่น้ำคุณแม่อำเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญแต่ก่อนเจอนางอยู่อัน
ครับ
ครับ
วัดยังเมื่อนั้นไปเล่นล้ำต่อกันเนาะวัดองค์ตื้อใช่ไหม
วัด
อยู่อยู่หนองคายเนาะ
หลวงพ่อองค์เตอร์แมน
ใช่
แมน
องค์ตื้อหนองคายผาบอหนองคาย
ก็เลยไปหารอนอยู่หลังหลังเวทีแมน
วัดองค์ตื้อ
แมนก็ไม่ได้คิดว่าสิมีโอกาสได้มาร่วมงานกัน เมื่อนั้นก็เลยมาจอบ
ครับ
สวัสดีค่ะ แก้วหน้ามามาแล้ว
บัดนี้ก็เลยมาจอบ
นั่นแหละ ก็เลยมาจอบเบิงบ่ได้ว่ามาจอบดอกแล้วก็มารับจอบของเราเราปิดวงแล้วเราก็เลยมารับจอบอยู่วงสาวน้อยเพชรบันแพง
ครับ
แมนก็เลยว่าเออขึ้นสุดเพชรก็เลยบ่บ่ได้เอาอย่างมาสุดเพชรอย่างบ่ได้เอามาเลยเพราะว่าเขามาแนะนำแดนเซอร์เนาะเขามาเต้นเนาะ
ครับครับ
เราก็เลยเอาชุดเพชรให้ยืมใส่สีเขียวจำได้ขึ้นห้านแรกแอบรักน้องนวลพี่น้องแจ้งเกิด
อืม ครับ แจ้งเกิด
แต่สมมติว่าบางคนก็เหมือนมาออดิชั่นนั่นแหละ แต่ไม่ได้ออดิชั่นไงแต่ว่าขึ้นใช้งานจริงเพราะว่าบอกว่าเป็นพระเอก
ครับ ครับ
สมัยสมัยนั้นบ่บ่บ่ได้โซเชียลจังซี่เนาะ
วงเดือนเพ็ญ ไม่มีโซเชียลแล้วมีใครถ่ายคลิป
บ่ค่อยมี
ไม่มีเลย
มันมีอยู่แต่ว่ามันบ่ทันมีแบบนี้นะ
ใช่
คล้ายๆว่ามัน
มีแต่ช่องไอโจบ่มีผู้อื่น
ตอนตอนนั้นพอแหลมมาไปเถอะ
ตอนนั้น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเริ่มเพิ่งเริ่ม
มาแล้ว
แต่ว่าบ่ค่อยได้แบบว่า
เนาะ อย่างนี้
ถ้าอย่างนี้
พอแล้วมาปีแกคือกัน
เพราะว่าช่อง YouTube ก็จะมีแต่ช่องหัวหน้าช่องเดียว นอกนั้นก็แค่ Facebook ไลฟ์สดเล็กๆ แมน นี่แหละจุดเชื่อมต่อ
อืม
จากคนนี้
จาก
นันนันทพงศ์แต่ก่อนพมรพงษ์พันธ์
ครับ
แมนรู้ว่าเปลี่ยนชื่อไปเป็นนันนันทพงศ์แต่ก่อนพมรพงษ์พันธ์ก่อนจะมาเป็นนันนันทพงศ์ศิลปินเก่าค่ายอันนพพรศิวโก วอนน้องให้รักเดียวเนี่ยเจ้าของเพลง นี่นะครับผม
เนี่ยนะแต่มาเป็นวัดศิวดล
นี่ล่ะถ้าปีนั้นไอบ่ออก ก็คือสิบ่ได้มีวัดสิบ่ดลในปีนี้
ครับสวัสดีครับ มันเป็นมันเป็นเขาเขาว่างไว้แล้วยังไงครับเขาจะให้อ่าแดนเซอร์คนนั้นมาเป็นพระเอกเสียงเจิดจรัสวัดศิวดล
แมน พระเอก จาก จากแดนเซอร์มาเป็นพระเอกนะฮะ
จากแดนเซอร์
คนนี้นะฮะ อันนี้พูดได้เลย
ครับ
ว่าแมนแดนเซอร์ดอกเขา
เนาะเป็นเป็นเพราะมันบังเอิญอยู่ด้วยเนาะไอาย
มันก็บ่บังเอิญนี่แสดงว่าเขาขีดเส้นไปแล้ว
ใช่ เขาฉีดเขียนไว้แล้วฉีด
เขามาเคลียร์ไข่ทิมเขามาเคลียร์ไข่ทิมมาครับเพื่อจะให้วัดศิวดลได้เกิด
อยู่ดีๆอยู่ดีๆปีนั้นไอายกับออก
เขาไม่ได้เคลียร์ดอกเราออกของเราเองเราเพจ
เนี่ย
นั่นล่ะบอนั่นล่ะอยู่ดีๆปีนั้นไอายแล้วก็ออก
ธุรกิจส่วนตัวอ่า อ่า
นั่นแหละมันเป็นมันเป็นที่ดวงเนี่ยนะดวงจังหวะ
จังหวะ
จังหวะดวง
ถ้าสมมติอายบ่ออก
แมน
ฉันก็บ่ได้ขึ้นมาเป็น
แมน
พระเอกเต็มตัวเนาะเนาะ
ไม่
ครับ
ถ้าถ้าพี่นันวันนั้นไม่ได้ออกมาพระเอกวัดคงยังไม่ได้กลับมาอยู่สาวน้อยพอพอพี่นันออกปุ๊บเราก็ขาดพระเอกถูกไหม
ครับ
พอดีผู้บริหารก็เลยติดต่อพี่วัดมามาเป็นพระเอก
ใช่ ก็ช่วงนั้นเห็นแววพอดี
อ่า ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่า
ยังไม่มีใครรู้ว่าพี่จะลง
ยังไม่เคยรู้ว่าพระ ยังไม่มีใครรู้ว่าใช่
ยังบ่รู้ว่าอายสิลง
ยังไม่รู้ใครว่าพระเอกวัดเคยเป็นพระเอกอยู่ที่วงเดือนเพ็ญอำนวยพรด้วยซ้ำแต่ก่อน
ครับ รู้แต่ว่าเป็นแดนเซอร์ว่าเต้นอย่างเดียวมันว่าตอนนั้น
แมน
ส่วนหลายคนคิดวางสั่น
แล้วเป็นหอดพระเอกมิวสิกผุนนี้ของแม่เดือนเพ็ญเดือนเก็บจะไปเก็บหยังก็อยู่ตลาดเก็บดอก
นั่นแหละ
เก็บคานคาแพงบอกเพียงหยังคือ
จะรักเธอจนสิ้นใจ
เออ ของคุณแม่เดือนเพ็ญบ่อืมเห็นบ่กันพระเอกคนนี้
ความเป็นไปเป็นมาเนาะพี่น้องเอ่อที่ได้มาเป็นถึงวัดศรีวดลทุกวันนี้เป็น
คอนเทนต์นี้ไม่ได้สร้างขึ้นนะทุกคนบังเอิญมันมาเจอแล้วมันเลยคิดปั๊บเนี่ยเห็นไหม
มันบังเอิญเหรอ เออ
เออ พี่น้องต้องมาฟัง
ที่แรกบ่ฮู้สำเร็จมานั่งอยู่นี่นะ
ที่ไปที่มาของพมรพงษ์พันธ์หรือนันนันทพงศ์คือใคร
บ่เห็น ก็ได้กินข้าวแล้วว่าสิมาเก็บบรรยากาศในช่วงซ้อมลำจักหน่อยแต่ได้ว่าสิเขามาหาอั่งเปานำตามหาไอ้แฟนคลับน้องมานะอยู่วงหนึ่งมาหาบ่พอก็เลยมาพ้อ
แมน แมนครับ เอา
เอ่อวัดศิวดลนะครับ อืม
น้องมันอายุใส่คือได้ตามหา
ฝากแฟนคลับวัดศิวดลน้ำเด้อพี่น้องฝากช่องกำนันนั่นแน่นันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official
ลำเพิ่นลำเพิ่นโชว์เป็น
เนาะพี่น้องเฮาฝากน้ำแน่นะครับ
สิเปิดวงแล้วนี่สามสิบ
นี่
ครับผม
เอ็ด
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
นี่ละพระเอก ที่ศิวดลมาต่อมาต่อยอด
ใช่
ต่อจากไก่ทองมาเป็นผาแดงนะครับผาแดง
แมนพระเอกไทย
ใช่
ตอนนี้เป็นพระเอกครับอีกจักหน้อยก็จะเป็นบ้าครับ
เป็นแล้ว
เป็นละสิ
เป็นแล้ว
เนาะเอาฝากแฟนคลับแฟนเพลงด้วยนะครับอ่าสาวหน่อยเป็นบานแพงสาวหน่อยลำเพลินโชว์เฮาปีนี้อลังการงานสร้างนะครับล่ำเรืองอ่าแก้วนามา
อืม
แก้วนามาไผบาบ่มี
แล้วก็ลำเพลินโชว์
อืม
ลำเพลินโชว์จะเป็นพระอภัยมณีศรีสุวรรณ
พี่น้องไปนั่งเบิ่งสอบเมื่อวาน
ครับ ครับผม
เพิ่นเปะแห้ง
เด้อ
เปิดวงมือแรกก็ได้บอกเลย
เปิดวง เปิดวงมาแรกเลย
เปิดวงมือแรกก็ได้ขนาด
เอาละ
ลำเพลินโชว์
ไปดูได้ดวงอยู่เอาคลิปนี้ไปสักนิดนะพี่น้ก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับสำหรับช่องนันทพงษ์ลำเพลิน
โอเคคร
อืม
โชว์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ที่ไปที่มานะฮะ
สวัสดีครับ
อยากให้รอพี่น้องฟังบางคนบอลูนะครับ เอาจริง ๆ ใช่ไหมแม่ก็เพิ่งได้รู้เมื่อกี้ใช่ไหมอ่านั่นแหละ เพราะว่าเปาอยู่ทุกไทม์ไลน์ไงเปาก็เลยแบบ ใช่ เพราะว่าพี่เปาอยู่อยู่ทุกไทม์ไลน์ของที่นี่นะครับ
ตะกี้วัดหูตะได้น้ำซื้อไอพมอน
พมรพงษ์พาน
ครับ
พมรพงษ์พันธ์ตะกอน
ว่าเพราะแต่เขามาปุ๊บก็ไปอัดเพลงประกอบนั่นเล่นเดียวผาแดงอะไรกับพี่พรน่ะ
พระเอกไงอยู่นี่ อ่า
เนี่ย
พรพิรดีกับผ้าอัดเล่นเนี่ย
ดังถือว่าดังเลยได้ปีนั้นพระแดง
ดังโอ้ยตอนนั้น
ผาแดงนางไออาจารย์พรชัยนี่แหล้วสารบัญที่แต่งก่อนรับให้เฮาเนี่ยแหล้ว
ขึ้นมาบึดเดียวเลยข้าวเดียวหูจักคนหูจักวัดศิวดลเลยไม่ใช่
แม่นครับ แม่นผาแดงนางไอปีนันบูมแห้งครับพี่น้องฟัง
แห้งอีหลีลงกรุงเทพนังบ่ได้ร้องเพลงดี
ใช่ นะ นางเอาเงินแม่นบ่
นางเก็บเอาแตัวเงินปีนั่นปีพระแดงนางไอนี่
อืม ซุมื้อก็เก็บคือกัน เก็บเบี้ยยังชีพ
แต่ตะเบียยังขีดตอนนี้
อืมเบี้ยยังชีพ นั่นแหละครับพี่น้องที่ไปที่มาก็อยากให้พี่น้องได้
แม่นครับวงสองปีนี้สุดยอดครับ
ฟัง เพราะว่าบางคนเชื่อเชื่อเลยในเนี้ย บางคนอะไม่ไม่เคยได้ไม่ได้ได้ยินเรื่องราวเรื่องราวพวกนี้นะครับถ้าว่าเจออ้ายแล้วเขอมาพอดีนะครับ ทุกคนย่อมมีไทม์ไลน์ตลอด แล้วก่อนไปน้ำกันเด้
เออมาถ่ายรูปจังหวัดเนี่ยที่นั่งคู่กับวัด
เดี๋ยวได้แป๊บนึงครับเออเออเออเดี๋ยวคอยสีท้ายอยู่แป๊บนึง
กดให้เอาอยู่
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิปดีกว่าสั่นพี่น้อง
อืม
เออ
หกร้อยคน
มา มาครับผมมาครับ
ต้องนั่งเลยบ่
นั่งที่ละ
นะครับ
เอาไปเฮ็ดปกซื้อไป
โอเคหนึ่งสองสามเอากล่องนี้นำเด้อหนึ่งสองสามโอเคครับ อ่ะพี่น้องคลิปนี้สำนี้ครับ.